บอกว่าขอร้องอย่าเปิดได้ไหมเบื่อ
ข่าวบี้กับหนูนา
คือ นะคะคือพี่เปิดในส่วนที่รายการพี่ยังไม่ได้เปิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเก็บตกให้สำหรับนะคะแฟนคลับนะคะของบี้แล้วก็หนูนาที่อาจจะยังไม่ได้เห็นภาพ
ค่ะ
meeting แบบใกล้ชิดติดหนมแบบนี้
ใช่แล้วค่ะแล้วก็วันอาทิตย์นะคะวันหยุดเหมือนเป็นการรวมตัวแฟนคลับกันด้วยค่ะเก็บตกนะคะสำหรับภาพ meeting บี้กับหนูนานั่นเองนะคะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูกันเพราะว่าแฟนคลับเนี่ยใครที่บอกว่าติดตามผลงานเนี่ยก็คงจะฟินเวอร์กัน
น่ะเพิ่งเบื่อนะคะเพราะว่าเราคัดนะคะตรงบรรยากาศแล้วก็ตัวที่สัมภาษณ์นะคะมีสัมภาษณ์หลายรอบไงเมื่อวานเราเปิดนะคะตรงที่หลังเวทีแล้วก็สัมภาษณ์ไม่รวมไปอันนี้ก็จัดเป็นรอบที่1ไปละกันนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วก็ไปอัปเดตด้วยนะคะสำหรับบางคนบอกว่าจะมีละครคู่กันไหมด้วย
ค่ะ
ไว้ แต่ชาติปางไหน หรือไรจึงเป็นเช่นนี้
มาพบ เหมือนรักจะจบด้วยดี แต่กรรมที่มี จึงทรมานเรื่อยไป
อยู่ไกลสุดฟ้า ยังนำชัดมาให้เจอ
แรกพบกับเธอชิงชังขอห่างให้ไกล
กลับกลายเป็นรัก
รักเธอจนสุดหัวใจ แล้วเหตุไฉนฟ้าใหญ่พรากเธอจากฉัน
ชาตินี้ให้เราเกิดเป็นคู่กัน
ชาติไหน จะยอมให้เป็นคู่กัน
วิ่งวอนฟ้า
อ้อนวอนสวรรค์
ช่วยเราได้ไหม
เดี๋ยวไปกอดต่อหลังเวที
ประมาณหนึ่งพอแล้วพอแล้วโอเคโอเค
สวัสดีกันก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมคือขวัญใจมหาชน คนมหาชัย
ใช่
จบจากมหาวิทยาลัย
ในกรุงเทพมหานคร
ในกรุงเทพ
ไม่อยากจะบอกว่า มุกนี้เล่นตั้งแต่เปิดคู่กรรมจนจบคู่กรรมยังไม่เลิกเล่นเลย
แกมุกฉันมาขาย วันนี้นะครับเราสองคนนานๆจะมาเจอกันทีหนึ่งแล้วก็นานๆจะมาเจอแฟนๆที่รวมตัวกันอย่างนี้หน้าตาดีๆกันอย่างนี้สักทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ เราจะมาปลุกปั้มกันอย่างนี้ไม่ได้
เอ้า คืนกำไร
ไม่ได้ไม่ได้
ได้จัดมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะทุกคนคือทุกคนอาจจะจำได้ว่าในเรื่องเนี่ยอังสุมาลินเนี่ยไม่ยอมโกโบริก็เลยกัดโกโบริซะจมเขี้ยวเลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดพี่ๆเข้ามาหนูนากัดจริงๆด้วยนะ
จะกัดโอ้ยยอมมันเกิดอารมณ์ เชื่อฉันไม่พิสูจน์เรื่องที่เธอได้ยินจริงไม่จริงมาสัมผัสก่อนดีไหม หาว่าชูบิดูจะชูบิดูจะดูที่ตรงไหนหาว่ารักไม่จริงไม่ว่าอีกยิ่งไม่นานก็ทิ้งไปแค่จับหูจับตาน่าจะเตือนเธอว่าเข้าใจจับให้ชูที่ดีกว่า ไหม จับตรงนี้ที่หัวใจ กล้าได้ไหมสัมผัสที่ใจฉันดู เป็นแบบไหนว่าจับมาจับจะรู้ จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน ว่ารักเธอน่ารักจับใจรักเธอน่ารักจับใจเอารักมาจับหัวใจจะรู้อะไรมากกว่ารักเธอน่ารักจับใจรักเธอน่ารักจับใจก็เลยจะไปทั้งใจรอให้เธอรักมา รักจับใจ
รักจับใจมือรักจับใจรักจับใจ รักจับใจคนนี้มือไม่มีเลย
นี่แหละตอนนี้ไม่20 64ไหนที่เริ่มเร็วเพราะว่าเริ่มรู้จังหวะจากโคนในการ ใครเคยร่วมประมูลใครเคยได้สินค้านั้นมั่งในคนนี้นะครับเวลาประมูลเนี่ยนะเราเดินเข้ามาก็ได้นะว่ากว่าครึ่งหนึ่งนะครับ115อยู่ป่ะ กินข้าวอยู่ช่วยไม่ได้เช็คบิลด่วน110ไปแล้วนะฮะ ครับผมคะ ชื่ออะไรนะครับนี่เลยเมื่อกี้หนุ่มบี้ของเราถามชื่ออะไร ชื่ออะไรนะครับ ชื่ออะไรเขาซื้อมา4 อันอันแรกเขียนแอร์ นะพี่แตนนะเนาะ
ค่ะรู้สึกไงบ้างกับวันนี้ที่แฟนคลับมาแบบว่าเยอะแยะขนาดนี้
ตื่นเต้นมากๆครับตื่นเต้นมากๆเพราะว่าโอกาสที่เจอแฟนคลับเยอะอย่างนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกัน ไม่ค่อยได้ออกมาร้องเพลงสักเท่าไหร่ช่วงนี้ช่วงพักผ่อนแล้วก็เตรียมงานอะไรเงี้ย วันนี้ในความตื่นเต้นนั้น เราได้เห็นถึงแววตาและกำลังใจและความคิดถึงที่หลายๆคนคิดถึงเราด้วย
แล้วมีโชว์อะไรมาให้เขาได้ติดตาม
วันนี้โชว์กับหนูนาครับมี4เพลงอะไรทีเดียวรักจับใจ
รักจับใจเพลงคู่กรรมเพลงเกิดมา
หลับตาเกิดมาคู่กัน
ใช่ค่ะ
เพลงเลย
เป็นการมาฝาก DVD ทั้งสอง เรื่องด้วย
ครับผมมาฝาก DVD ด้วย DVD คู่กรรมนะ
รักจับใจค่ะ
box set รักจับใจจ้ะ
โอ้ยอยากจะบอกว่าถ้าดีวีดีจับใจรักจับใจและคู่กรรมเนี่ยชัดมาก ภาพคมชัดไม่มีสะดุดเลยนะคะโดยเฉพาะคู่กรรมเนี่ยจะไม่มีตัววิ่งข้างล่าง จะไม่มีโลโก้ไม่มีคั่นโฆษณาคุณจะได้ดูละครเรื่องคู่กรรมเนี่ยต่อกันแบบตึ๊ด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 เนื้อเนื้อเน้นๆเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
จ้า <laughs> ไฟเฟย
รักจับใจเป็นไงคะ
แล้วจับใจก็ DVD นะครับเป็นตอนนี้เป็น
ค่ะ
box set อะเนาะ delete scene ต่างๆ ก็จะเอากลับมานะครับ delete ต่างๆที่อยู่บนเวที แล้วอยู่ในภาพยนตร์เนี่ยจะตัดให้เหลือสั้นเพราะอยู่ในโรงหนังนะก็จะเอากลับมาใน DVD ชุดนี้ด้วย trailer ต่างๆสมุด box set ต่างๆ MV ก็จะอยู่ใน box set นี้ด้วยจ้ะ
บรรยากาศสนุกสนานอบอุ่นเนาะ
อบอุ่นมากดูดิครับอบอุ่นมากเลยอะเนี่ยขนาดว่าร้องเพลงจบตั้งนานแล้วเนี่ยยังอยู่กันอยู่เลย
ยืนอยู่กันเลย
งุ้งยิงงุ้งยิงกันอยู่เลย
ค่ะ
เซ็นให้เลย
เป็นสดๆเลยค่ะวันนี้เลยสำหรับคนที่ซื้อในวันนี้ค่ะ
เซ็นสดๆกับมือครับ ก็ตอนนี้สามารถจะซื้อ DVD นะครับคู่กรรมแล้วก็ box set รักจับใจได้ตามร้านขาย DVD และ VCD ทั่วประเทศครับวางเรียบร้อยแล้ว
B2S ด้วยค่ะ
ได้หมดเลย Imagine แมงป่องแมงป่อง B2S ร้านขาย
ได้ หมดเลย
เผลอๆเนี่ยในเซเว่นก็มีนะจ๊ะ
อายาค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ บอกแล้วนะครับแล้วก็ box set รักจับใจ ที่จำหน่ายออกไป กลับเข้ามาแล้วก็วางยาว
เปิดนะคะในส่วนที่เรายังไม่ได้เปิดก็อาจจะทำให้คนที่แบบว่าส่ง
อืม
SMS มาบอกไว้เนี่ยนะคะ อาจจะไม่ระคายใจนะคะเพราะว่า
ค่ะ
FC ของพี่บี้เขาก็ตอบกลับมาดีบอกว่าเออเนาะเราขอโทษด้วยที่อาจจะทำให้ข่าวพี่บี้ระคายใจคุณนี่คือ แถวบ้านพี่เรียกว่า แถวบ้านพี่เรียกว่าด่าพี่ว่าไอ้โง่ซะยังดีกว่านะ
ไม่แต่ว่าคือมันพอมันคำซอฟต์ๆมันทำให้มันไม่มีประเด็นต่อไงไม่งั้นเดี๋ยวก็จะมี SMS ไฟกันไฟกันแล้ว
นะคะไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราก็เลือกแบบกลางๆนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็มันเป็นข่าวมาเป็นที่ขอเข้ามาเราก็ต้องจัดให้ดูแล้ว